เรามาที่คิมซอนโฮนะฮะเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกข่าวฉาวตอนนั้นเนาะ
ใช
แล้วก็มี่การพิสูจน์อะไรต่างๆ แล้วว่าเรื่องราวก็คลี่คลายไม่เป็นความจริงจนมีการ comeback เล่นละครเวทีต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็มีการเปิดเผยจากทางนักข่าวบันเทิงของทางเกาหลีใต้นะครับว่าครั้งหนึ่งนะคิมซอนโฮในช่วงที่ข่าวรุมเยอะๆเครียดหนักนะจนป่วยเป็นงูสวัสด์เลยครับ
อืม
แต่หลายคนอาจจะไม่รู้เพราะไม่ได้มีการบอกกล่าวกันนะครับ
ค่ะ
คนนี้คืออีจินโฮนะเป็นนักข่าวบันเทิงออนไลน์ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะออกมาเผยว่าคิมซอนโฮเนี่ยเคยมีอาการเครียดอย่างหนักหลังจากที่ตกเป็นข่าวถูกอดีตแฟนสาวกล่าวหาครับว่าหลอกให้เธอทำแท้งแล้วสลัดทิ้งจนต่อมาคนใกล้ชิดและสื่อดังก็ช่วยพิสูจน์ว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง โดยคิมซอนโฮถึงขั้นป่วยเป็นโรคงูสวัสด์เลยครับเนื่องจากความเครียดสะสมทำให้ร่างกายเนี่ยขาดภูมิคุ้มกันจนเป็นเหตุให้พระเอกหนุ่มเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้แล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล อีจินโฮเผยครับว่ามีเพียงคนใกล้ชิดเท่านั้นนะฮะที่ ทราบว่าคิมซอนโฮเนี่ยป่วยด้วยงูสวัสด์ครับซึ่งเกิดจากความเครียดสะสมเนื่องจากพระเอกหนุ่มรักยิ้มเจ้าเสน่ห์คนนี้นะครับก็ไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นห่วงเขาครับโดยคิมซอนโฮป่วยด้วยโรคงูสวัสด์ก่อนที่จะ comeback สู่วงการด้วยการแสดงละครเวทีเรื่อง Touching the Void ได้ไม่นานครับส่วนข่าวที่บอกว่าคิมซอนโฮป่วยหนักจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยรถฉุกเฉินที่ลือกันก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าไม่เป็นความจริง มีข่าวที่น่าจะทำให้แฟนๆของคิมซอนโฮดีใจกันอีกหนึ่งข่าวนะครับนั่นก็คืออีจินโฮเผยว่าตอนนี้พระเอกหนุ่มซุปตานะฮะแห่งซีรีส์ Hometown Cha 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 เนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจเพื่อจะกลับมาทำกิจกรรมในวงการบันเทิงอีกครั้งครับซึ่งก็ต้องขอบคุณสมาชิกรายการ Two Days and One Night แล้วก็เพื่อนนักแสดงละครเวทีครับที่ได้ให้กำลังใจกับคิมซอนโฮจนทำให้เขาเนี่ยต้องการที่จะกลับมาทำกิจกรรมในวงการอีกครั้ง
ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
ซอนโฮตอนนี้ก็คือ เรียกได้ว่าเริ่มจะติดลมบนเหมือนเดิมแล้วนะคะตอนนี้
อ่ะเพราะแต่ช่วงแต่ช่วงนั้น
ใช่
เป็นไงคะกรี๊ดกันทั้งประเทศพอข่าวออกมาตกใจกันหมด
โอ้โห ตกใจอดสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้
<laughs> โดยเฉพาะคุณหญิงไรวินของเรากรี๊ดหนักมากนะตอนนั้น
อืม ตอนนี้เธอไปที่เกาหลีแล้วพี่หญิงไปเกาหลีก็บอกว่าน้องมีบัตรไหม ถามเลยนะว่าพอจะมีบัตรไหม
เออ
เพราะว่าตอนนี้เขามีการแสดงละครเวทีอยู่นะคะของคิมซอนโฮเนี่ยสรุปว่าก็คือไม่มีหาไม่ได้เลยนะคะแล้วก็มันโซเอาภายในสิบนาทีแรกไงพี่กิตหาค่อนข้างยาก
เออ อ่ะใช่ไหม ครับ
แต่ว่าเห็นรอยยิ้มของเจ้าตัวที่มีแบบการชูสองนิ้วแบบนี้สาวๆก็ใจชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว